อันนี้ก็มีเวลานั่งในห้องทำงานนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคนมาเยี่ยมที่ห้องทำงานด้วย เฮ้ <laughs> นี่คือห้องทำงานที่แสนรกของผมนะครับ ก็เป็นห้องที่ผมไม่ใช้นั่งทำเพลงทำงานต่างๆ
แหมเมื่อกี้ชมว่ามีเสน่ห์อัดคลิปชมเห็นไหมนะ
มีคนมาแซวด้วยนะ ก็เนี่ยก็นั่งทำเพลงนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็กำลังนั่งเริ่มเริ่มทำเพลงใหม่อยู่นะครับ
ลองดูไหมเดี๋ยวอัดให้
ประมาณนี้อาจจะได้ฟังเพลงใหม่ของผมจากห้องทำงานนี้ก็ได้นะครับ รอฟังกำลังกำลังจะมีแทร็กใหม่เกิดขึ้นนะครับ กับอีกหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น label ของที่นี่นะครับ ก็ตอนนี้ทำ Iconic Records อยู่นะครับ แล้วกำลังจะทำเป็นค่ายที่เน้นแต่เพลงอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียว ชื่อว่า Iconica นะครับ ใครสนใจอยากจะส่งเพลงอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ย้ำว่าต้องเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะ จะเป็น dubstep จะเป็น electro house จะเป็น techno อะไรได้หมดนะฮะ แต่ต้องอยู่ในแนวทางของความอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ส่งมาได้ที่ iconic studio at me dot com นะฮะ ก็ถ้าเพลงของคุณโดนก็เข้ามาจอยในคลับเดียวกันนะครับกับผม Iconica นะครับ เดี๋ยวทำต่อก่อนครับ